เจ้าหน้าที่หมวดการทางเชียงกลางได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆนำเครื่องจักรเข้าตักดินที่สไลด์ลงจากภูเขาลงมาปิดทับเส้นทางบริเวณหน้าอุทยานแห่งชาติดอยภูคาตำบลภูคาอำเภอปัวจังหวัดน่านหลังฝนตกหนักต่อเนื่อง นายวรวิทย์อินตใจหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่านบอกว่าฝนที่ตกหนักและตกสะสมในจังหวัดน่านขอให้ประชาชนระวังอันตรายเพราะอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม ส่วนที่เทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเกิดน้ำท่วมหลายชุมชนเช่นชุมชนอิสลามชุมชนบ้านทุ่งและถนนสายแม่สอดแม่ตาวบางจุดหน่วยงานต่างๆต้องเข้าช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้ประชาชน ส่วนที่ประเทศเมียนมาฝนที่ตกหนักหลายวันก็ทำให้เกิดน้ำท่วมพื้นที่ชายแดนตรงข้ามอำเภอแม่สอดจังหวัดตากโดยเฉพาะเส้นทางสายหลักไปยังเมืองย่างกุ้งมีน้ำท่วมหลายจุดในรัฐกะเหรี่ยงรถยนต์เล็กไม่สามารถผ่านได้ นอกจากนี้ก็ยังมีหมู่บ้านหลายแห่งที่ถูกน้ำท่วมชาวบ้านต้องไร้ที่อยู่อาศัยไปนอนตามโรงเรียนวัดหรือพื้นที่สูงค่ะ